ติดค้างครับจังหวะพลาด
สวัสดีครับผมโบลิ่งเล็กสองใจครับจากปทุมธานีครับอายุ 20 ปีครับ
เมื่อกี้นี่ยัง นั่งไหนก่อน ใส่ นะ ใส่อีกแล้ว มัดใส่อะไรก็ว่าอย่าหล่นมัดใส่แล้วมัดใส่อย่าหล่นมัดใส่ ใส่หล่น มาแล้วว่ามือขวา เป็นหนังหูเรื่องไป
ฟื้นแล้วครับญาติไม่ต้องเป็นห่วงครับ
เปล่าน้ำแข็งมาด้วย ยังไม่มีครับมีน้ำแข็งบ่ เดี๋ยวเราด้วย
อาการไงบ้างครับหมอ ดูจากสภาพอาการแล้วครับ
ก็โอเคครับดีรู้ตัวแล้วล่ะ
ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับ
ใช่ครับ
ก็พักฟื้นอีกสักหน่อยน่าจะรู้เรื่อง
ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
ใช่ครับ
แต่เบื้องต้นนี่ปลอดภัยดีใช่ไหมครับ
ปลอดภัยดีครับ
หมอยืนยันครับว่าเบื้องต้นปลอดภัยดีครับแต่ว่าน่าจะดีขึ้นแล้วครับอีกสักหน่อยครับ
เป็นไง
ตอนนี้กำลังมึนงงอยู่ครับโอ้โหจังหวะโดนซ้ายเต็มตาครับ
แน่แน่หรอมันว่ายังมึนงงครับอย่ารับตา
น้ำแข็งก้อนไหมพี่
ไม่มีครับมีแต่น้ำ
แต่น้ำ
แค่แน่หรอมันว่าหูเรื่องหรอมันว่าโอเค
รู้เรื่องครับญาติอยู่บ้านไม่ต้องเป็นห่วงครับรู้เรื่องครับ
ต้องพักสักครู่หนึ่ง
เดี๋ยวถอดน่วมถอดน่วม เดี๋ยวก็หายนั่งเฉยๆมาไม่จะรับตา
นี่นะครับญาติทางบ้านก็สบายใจได้ครับ
ดังโบ๊ะแบบนี้
ยังงงอยู่นิดหน่อยครับ
ถอยออกพอดีจังหวะมัน เห็นว่าอาจารย์ว่าเชียร์ผมบอกแล้วระวังมือมัดมือขวามือขวามันหุบใส่เก่งนะ เต็มเต็มเลยมือขวานี่พอดีถอยโยกออก
มันเฉียวดึงมันดึงจังหวะมันดึงพวก เฮ้ยล่ะ ฟ้ามึงมัดกันเลยล่ะฟ้า
ฮะ
ไหนล่ะทางไหนล่ะฟ้า
เซฟก่อน
เก็บบ่ เก็บตามถอดฟันยางยัง
ทำแล้ว
เครื่องห้อง
ให้น้องนะครับ เป็นลุงพลาดไปฝากถึงแฟนๆหน่อยวันนี้ที่เชียร์เราพูดได้ไหมพูดยัง โอ้เจ็บกรามอยู่ครับโอเคครับขอให้น้องหายไวๆครับผมดูแลใจให้สู้ต่อไปครับ 3 นาที ยังเจ็บกรามอยู่ครับยังเจ็บกรามอยู่ครับ ครับเพชรโอ้โหแต่พี่แป๊บนึง
สวัสดีครับผม
เหงื่อไม่ทันซึมเลย
ครับ
จังหวะนั้นตั้งใจเลยไหม
ครับมัน ก็ตั้งใจครับ
ตั้งใจเลยใช่ไหม
ครับ
จังหวะมันยกแรกนะ
ครับ
กะปิด
ไม่ก็ลองดูไปก่อนครับว่าทนได้ไหมครับ
โอ้
จังหวะทีเดียวทีแรกได้ผลเลย
ครับ
ยังไงนะเพชรลอง
จังหวะฮุกซ้าย
ใคร
มารุกครับ
ยังไงโอ้โหลูกนี้ กะปลายทาง
ครับ
คิดไหมว่าเกมจะจบสั้นแบบนี้
ไม่คิดครับ
แต่ว่าซ้อมหมัดมาโดยเฉพาะเลยเพราะเราเป็นมวยหมัดด้วยนี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ทั้งหมัดทั้งศอกนะ
ครับ
แจ้งเกิด ไหม
แจ้งเกิดได้ครับ
แจ้งเกิดได้นะ
ครับ
เคยเจอกันกับเพชรรุ่งมากี่ครั้งแล้วนี่
ไม่เคยเจอครับ
อันนี้ครั้งแรกเหรอ
ใช่ครับ
น้องเขาก็จะมาแจ้งเกิดเหมือนกันแต่ให้เราเกิดก่อน
ครับ ครับ
โอ้โห
เป็นไงบ้างครับหลังจากที่น็อกยกแรกความมั่นใจเราตอนนี้
มั่นใจขึ้นอยู่ครับ
ความมั่นใจแล้วก็สภาพร่างกายครับน้อง
ก็ซ้อมนานอยู่ครับ
ซ้อมนานแต่ว่าพอชกได้
นิดเดียว
แป๊บเดียวเองนะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นเนาะ
นิด
ใช่ครับ
เพชรตอนนี้ เราคาใจใครบ้างอ่ะที่ผ่านมามีไหมในใจ
ก็
มีไหมคือที่เราแพ้ใคร
มี โฟกัสครับ
อ๋อเพชรโฟกัส
โฟกัส โฟกัสแอสสันปาตอง
ใช่ครับ
เราเคยเจอเขากี่ครั้งก่อน
เจอสองครั้งครับ
เป็นไงผลแพ้หมดสองครั้ง
ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งครับ
ครั้งหนึ่งก็อยากตีสกอร์ขึ้นนำ
ใช่
ไฟที่แพ้เราแพ้คาใจยังไงบ้างครับที่เราอยากเจอเขา
ก็ ช่องเจ็ดครับแผลแตกด้วยครับ
แตกกี่เข็มวันนั้น
สองแผลครับ
สองแผลรวม
ก็10 กว่าเข็มนะครับ
ถ้าเกิดไม่มีแผลแตกวันนั้นน่าจะสนุก
นะครับ
แต่ว่าวันนี้กลับมาแจ้งเกิดได้ก็ใหญ่สักทีกับโฟกัส
ครับก็ขอ ทำฟอร์มก่อนนะจะขึ้นชั้น
น้ำหนักไหนครับน้ำหนักไหน
28 27ได้ครับ
27 28ได้หมด วันนี้มีอาชีพไหมหรือว่ายังไม่ทันได้ออกอาวุธหรือว่า
มีครับ
เมื่อกี้ขึ้นไปแล้วอาชีพจากใคร
กับนาชูครับ
เท่าไหร่
กับนายุทธครับ
เท่าไหร่
ประมาณ20,000ครับ
เอานะ
ครับ
วันนี้ก็โชว์สวยเด็ดขาดเลยอยากฝากถึงใครบ้างครับ
ก็ขอขอบคุณนายหัวโกเดสแล้วก็เจแตงอาม่า FC พนันชัยทุกคนครับทำแจ้งเกิดได้แล้วครับ
ครับผมยินดีด้วยครับน้องครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ไปหาลูกพี่หน่อยไป
นะมองนี่นะอย่าหลับตานะ